ความคืบหน้าการช่วยเหลือพื้นที่ประสบอุทกภัยในจังหวัดน่านนะคะทางกองทัพภาคที่สามโดยกองพลพัฒนาที่สามได้ส่งกำลังพลพร้อมเรือท้องแบนจำนวนห้าลำเข้าช่วยเหลือสนับสนุนโรงพยาบาลน่านในการลำเลียงบุคลากรทางการแพทย์และประชาชนที่ต้องได้รับการรักษาในพื้นที่น้ำท่วมรวมไปถึงรับตัวผู้ป่วยฉุกเฉินจากพื้นที่น้ำท่วมสูงออกมารักษาตัวที่โรงพยาบาลสนามที่จุดตั้งอยู่ภายในฝูงบินสี่หกหกเช่นเดียวกับศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่สามสิบห้าค่ะมีการจัดกำลังพลชุดตอบโต้ภัยพิบัติพร้อมเรือยางจำนวนสามลำเข้าร่วมภารกิจในการลำเลียงทีมแพทย์ผู้ป่วยรวมไปถึงช่วยเหลือในการส่งอาหารแล้วก็น้ำดื่มให้กับประชาชนในพื้นที่ที่น้ำท่วมสูงด้วยค่ะซึ่งทางศูนย์บรรเทาสาธารณภัยองค์การบริหารส่วนจังหวัดน่านเองมีการจัดแบ่งโซนการช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุทกภัยในตัวเมืองน่านแบ่งออกเป็นสามโซนนะคะเพื่อกระจายทีมเข้าไปช่วยเหลืออย่างมีประสิทธิภาพเนื่องจากว่าทุกโซนนะคะยังถูกน้ำท่วมสูงต้องใช้เรือในการลำเลียงความช่วยเหลือเป็นหลักค่ะ